สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาทำอะไรคะนี่
เราจะมาทำกล้วย
เจ๊พาจะมาทำกล้วย
ทำเค้กกล้วยหอมเป็น เขาเรียกอะไรนะ เค้กกล้วยหอม หอม คีโตค่ะ สูตรคีโตเราจะใช้กล้วยประมาณ เพราะเราชอบกินกล้วยหวานเราก็จะใช้กล้วยประมาณ สัก4ลูกแล้วกัน ใช้กล้วยหอมประมาณ4ลูกนะคะ
จ้ะ ส่วนผสม ใส่กล้วย
วัสดุของเราถุงมือไม่มีแล้วก็ใช้ถุงนี้ค่ะ
จ้ะ
ไม่อะไรเลยไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าเราจะใช้ความหวานจากกล้วย
ทำเป็นกล้วยอบกล้วยเค้กไหมคะ
ทำเป็นเค้กกล้วยหอมค่ะแต่ว่าเป็นสูตรไม่มีน้ำตาล
เค้กกล้วยหอม สูตรออร์แกนิกไม่มีน้ำตาล
ใช่
ก็เรียกว่าออร์แกนิก
อันนี้สำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ
กล้วยหอมไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่แค่กล้วยลงไปต่อไปก็
อะไรให้หน่อย เราขยำให้มันได้ประมาณนี้
จ้ะ นี่ค่ะกล้วยหอมกล้วยหอมงอม
แล้วก็ใส่
อันนี้ใส่
ไอ้อะไรนะ ข้าวโอ๊ตใส่อีกนิดนึง
ข้าวโอ๊ตธัญพืชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ข้าวโอ๊ตธัญพืช
อันนี้ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะพวกนี้
ข้าวโอ๊ตธัญพืช
ถ้าอยาก
นี่ค่ะน่าทานมาก
ใส่ธัญพืชก็ได้แต่ว่าวัสดุเรามีแค่นี้เราก็เลยทำแค่นี้
จ้ะ นี่ค่ะมื้อนี้จะได้กิน
น้อยอยู่นะลูก
เค้กกล้วยหอมฝีมือเจ๊พานะคะ
พอแล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือขั้นตอนส่วนผสมใส่แค่นี้บ่คะ
ใช่ใส่แค่นี้ค่ะ
ไข่
อ่ะตอกไข่ให้หน่อย
อ๋อใส่ไข่ด้วยอ๋อมีไข่ลงไปด้วยจะได้ฟูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ไข่ได้ฟู แล้วก็จะมันจะได้จับเป็นก้อนจะเป็นนั้นมั้ง ใส่ไข่ไก่2ใบ นี่ค่ะ โอเค ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่พิมพ์เนาะ นี่ค่ะเตรียมรองมาแล้วกระดาษฟอยล์
ใช่ค่ะ
พิมพ์สำหรับ
อ่ะใส่ผงฟู
อบอาหารเนาะตัวนี้สำหรับอบ
ใส่อีกนิดนึง
นี่ค่ะเพิ่มได้ผงฟูใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ค่ะผงฟูนิดนึงพอละ
อ๋อใส่ผงฟูด้วย
กะเอานะคะไม่ได้ตามส่วนเราก็ดูเอาว่าถ้ามันเหลวมากเราก็เพิ่ม ข้าวโอ๊ตไปอีกนิดนึงถ้ามันเหลวมาก
ข้าวโอ๊ตเพิ่มได้
ก็ไม่มีส่วนมันแล้วแต่ว่าปริมาณที่เราชอบ ว่าเราชอบกล้วยเยอะหรืออะไรเยอะขนาดไหนเราก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะเพราะว่าความหวานเนี่ยมันมาจากกล้วยอยู่แล้ว ไม่เป็นไรนี่ประมาณนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือแต่งหน้าซะก่อนเนาะ
ใช่
เป็นท็อปปิ้งกล้วยหอม
เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟ
ค่ะเดี๋ยวไปดู
เราไปเข้าใส่หม้ออบลมร้อนแล้วกันค่ะ
จ้ะ
ใส่น้ำเข้าไปในหม้อด้วยค่ะ
เอาน้ำใส่ในหม้อจ้ะไปเสร็จแล้วเราก็เข้าไมโครเวฟนะคะ
นิดนึง 160 องศา20 นาทีค่ะ
160 องศา 20 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วดูต่อไปนะคะมาเราดูตอนที่กล้วยสุกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทำงานละ
แล้วเค้กหน้าเค้กเราก็เสร็จเรียบร้อย
เค้กเสร็จพร้อมที่จะชิมแล้วนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะชิมแล้วนะคะ
นี่ค่ะคนชิมนะคะคนชิม
พอพี่สังหารแล้วมันบอก
ใช่
นี่ค่ะ
อ้าวชิมได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ การันตีความอร่อยนะคะ
แกะเอาไหนเราเนี่ย อร่อยบ่อร่อยต้อง เอา คือเมียนี่ออกมานำบ่า
นี่ค่ะเค้กที่ทำเมื่อเช้าเนาะเค้ก
เอาลองชิมดู
ไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ
ชิมจังได้เอาออกมาก่อนแม่บีเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะคนชิมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะการันตีความ
โอ้
อ่ะชิมชิมชิม
อร่อยนะคะ นะคะ
โอ้ยหยิบหลายๆก็ได้แน่ โอเคปะ
เพื่อความปลอดภัยหยิบอะไร
อร่อยไหมคะ
อ่ะโอเค ใช่ปะ
โอเคไหมคะเป็นยังไงรสชาติ
เลิกการเลยเลิกการเลย
ในการมาสั่น
ไม่มีน้ำตาลนะ
นี่จ้ะ นี่ค่ะ
ให้กินดูๆด้วยแบบนี้เด้อ เพื่อสุขภาพเด้อ
ใช่
นั่นแหละให้กินดูๆให้กินอีก
เอาแซ่บดีเลยแซ่บด้วย
นี่ค่ะ
แซ่บเสย
พี่เมย์
การันตีนะคะการันตีความอร่อยดูคนชิมนะคะนี่ค่ะเพื่อน
ใช่ ใช่
วัตเฮ็ดมันแซ่บบ่ดอก
ว่า นะมันว่าแซ่บแซ่บนี่
อย่าว่าแต่ใจขี้ข้านั้นปะ
นี่ค่ะ
เนี่ยมันได้จะกี่ข้ามเฮ็ดดูๆเด้อ
อืม
ตื่นมามันได้กินรสแต่ร้านแบบนี้ สุดยอดเลย
นี่ค่ะ การันตีความอร่อยสุดยอดว่าสั่น มาเด้อค่ะเด้อมาชิมเค้กกล้วยหอมกันเดี๋ยวจะชิมน้ำกันคือกันอันนี้ก็จะชิมเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เค้กกล้วยหอมฝีมือเจ๊พานะคะเนาะ original ไม่มีน้ำตาลนะคะ
จะพาเราเฮ็ดแซ่บซะแล้ว
นั่น
แต่หนึ่งเขาก็ยังแซ่บเนาะ
นั่น
หนึ่งเข่าใส่สุรสเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะมาชิมกล้วยหอมน้ำกันนะคะ
รายการนะครับ